สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรักและคีรีนะคะ ทางช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รักจะมาทำคลิป EMPTY นั่นก็คือของหมด ซึ่งคลิปในวันนี้นะคะ เอาจริงแล้วก็เก็บไว้ประมาณ สาม เดือนแหละ มันค่อนข้างจะหมดไล่เลี่ยกัน มาดูกันว่ารักใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบใช้จนเกือบหมดเกลี้ยงแล้วบ้าง แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะ มันสามารถไปต่อได้อะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ วันนี้นะคะรักรวบรวมมาแบบทั้งมีทั้งแบรนด์ไทย counter brand นะคะ แล้วก็ range ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะต่าง แล้วมันก็จะมีคุณสมบัติหลายๆตัวด้วยที่แบบค่อนข้างจะต่างกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆเอาไปเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนเข้ากับเพื่อนๆได้เลยนะคะ รวมถึงมีทั้ง makeup และสกินแคร์แต่มันจะเอียงไปทางสกินแคร์ซะมากกว่านะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะสำหรับตัวแรกนะคะ เอาจริงๆแล้วเราเคยรีวิวทั้งรูปรีวิวทั้งคลิปไปแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าพอใช้แล้วคือมันชอบแล้วมันสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยส่วนตัวเป็นคนที่แต่งหน้าอยู่ทุกวัน ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการล้างหน้าก็มีผลมากๆเลยค่ะ ตัวแรกนะคะของรักนั่นก็คือ Clinique Take the Day Off นะคะ เป็น Cleansing Balm ค่ะ อันนี้ไม่ได้เป็นกระปุกแรกของรักนะ เขาจะเป็นเนื้อ balm แบบนี้นะคะทุกคน เวลารักใช้อะรักใช้มือแบบควักอย่างนี้เลยนะ แต่ความเป็นจริงแล้วอะมันควรจะใช้ไม้พายในการตักนะ เพื่อแบบลดการสะสมของแบคทีเรียเนาะ ที่ใช้แล้วชอบเพราะว่าเนื้อ balm เขาเนี่ยเวลาเราหมุนวนเข้ากับผิวอะค่ะ ตัวเนื้อ balm เขาจะเปลี่ยนเป็นเนื้อ oil เสร็จ หลังจากนั้นเราใช้ผสมน้ำเปล่านะคะ มานวดนวดเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำนมค่ะ พอเราล้างออกมันรู้สึกว่าผิวไม่แห้งตึง แล้วมันเอาแบบพวก makeup กันน้ำไม่กันน้ำออกไปหมดเลยนะคะ สะอาดดีแล้วก็สะดวกรวดเร็วดีค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆนั่นก็คือปกติแล้วว่าเนื้อ balm อะเวลาที่โดนตา มันจะรู้สึกแสบๆอะเพื่อนๆถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะ แต่สำหรับแบรนด์ Clinique แล้วนะคะ เขาผ่านการทดสอบโดยแพทย์จักษุแพทย์อะทำให้แบบมันค่อนข้างจะอ่อนโยนมากๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้รักเลือกแบรนด์ Clinique แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้วนั่นก็คือเพราะว่าเขาผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังสำหรับคนแพ้ง่ายก็ใช้ได้ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะยังอยู่ในหมวดหมู่ของการล้างหน้า ปกติแล้วอะใช้ balm เนี่ยจะสามารถใช้ได้ทั้งหน้าเลย แล้ว makeup กันน้ำอะไรเงี้ยมันก็ออกหมด แต่มันจะมีบางวันที่เราแต่งหน้าแบบจัดเต็มมากๆ มันจะมีคราบมาสคาร่าที่กันน้ำอยู่อะไรเงี้ย แล้วมันแบบแอบไม่ได้ออกหมดจด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะคะ สิ่งที่รักใช้เป็นประจำแล้วก็รู้สึกว่าทำความสะอาดง่ายรวดเร็วดีนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ใช้หมดเกลี้ยงเลยนะทุกคน ตัวนี้คือ Maybelline New York Eye and Lip Makeup Remover ค่ะ เขาจะเป็นน้ำสีฟ้าๆบวกกับที่มันจะมีออยออยอ่ะ แบ่งเป็นสอง layer เวลาเราใช้นะคะ เราจะต้องเขย่าให้มันเข้ากันก่อนแล้วเราค่อยเทลงบนสำลี แล้วก็ปาดตรงบริเวณตาบริเวณปากนะคะ ข้อดีก็คือสามารถใช้ได้บริเวณตา makeup ที่ออกยากๆกันน้ำต่างๆ แต่ว่าบริเวณผิวยังไงก็ต้องใช้ balm หรือไม่ก็ต้อง oil นะคะ อันนี้ก็คือแบบเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่แต่งหน้าทุกวันแล้วก็ใช้ makeup กันน้ำแบบจัดๆ แนะนำมากๆ อันนี้ราคาดีด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ สามารถหาซื้อง่ายมากๆนะคะ ในเซเว่นเขาก็จะมีขวดเล็กขายด้วยนะคะ แต่ว่ารักเข้าไปซื้อที่วัตสันเขาก็จะมีขนาดขวดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เราก็จะใช้ได้นานหน่อย ขวดหนึ่งปกติแล้วรักใช้ประมาณ สองถึงสาม เดือนก็หมดนะคะ ต่อมาค่ะหลังจากที่เราใช้ Makeup Remover เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แน่นอนจะขาดในส่วนของการใช้โฟมล้างหน้าไม่ได้เลยค่ะ และที่รักใช้แล้วหมดแล้วรู้สึกว่าชอบจริงๆนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Clarins Hydrating Gentle Foaming Cleanser Aloe Vera Extract นะคะสำหรับผิวที่ปกติถึงผิวแห้งนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ Clarins อ่ะเขาทำมาสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว เขาจะมีตาสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นโดเมนแล้วก็เขียนเป็นรูปภูเขา อันนี้แปลว่า ingredient ต่างๆของเขาเขาปลูกเองนะคะ เขามีแลบดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ผิวค่อนข้างจะแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายนะคะ ก็แนะนำสำหรับแบรนด์ Clarins มากๆ อันนี้ก็คือถ้าส่องแล้วอ่ะมันจะเหลือติดปลายแค่นี้เลยนะคะ ใช้แบบตัดหลอดจริงๆ เดี๋ยวก็จะซื้อซ้ำค่ะ ชอบกลิ่นมากๆด้วยนะคะ อันนี้เขาไม่ได้ใส่น้ำหอมเลยนะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยคือหอมแล้วก็อ่อนโยนมากๆ เหมือนเราไปสปาแบบแพงๆเลยอะมีส่วนผสมของสารสกัดอะโลเวล่าด้วย ก็จะช่วยทำให้แบบผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้น เวลาหลังจากที่เราล้างหน้าเนี่ย ผิวไม่แห้งตึง อันนี้ก็เป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งที่รักชอบมากๆนะคะ แล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่เด่นๆของเขาเลยนั่นก็คือ anti pollution ค่ะ ก็แน่นอนว่าช่วงนี้เราออกไปไหนมาไหนเนาะ พวกมลภาวะต่างๆที่เกาะติดผิวมา อันนี้เขาก็จะช่วยแบบชำระล้างได้ดีค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เขามีอยู่หลายสูตรนะ มันจะมีสูตรแบบผิวธรรมดา แล้วก็ผิวมันด้วย แต่อันนี้เราใช้สูตรผิวธรรมดาไปถึงผิวแห้งนะคะ ก็จะเป็นสีนี้ มาถึงโฟมล้างหน้าอีกตัวที่รักใช้จนหมดแล้วรู้สึกว่าชอบมาก ถ้าช่วงนั้นรู้สึกว่าไม่ขัดสน ดิฉันก็จะซื้อเพิ่มแน่นอนนะคะ La Mer The Cleansing Foam นั่นเองนะคะนี่ อันนี้ก็คือรักใช้หมดเกลี้ยงเลยอะทุกคนคือบีบแล้วบีบอีกอย่างนี้เลยอะมินิมอลแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จัก La Mer ในกลุ่มผลิตภัณฑ์บำรุงผิวใดๆนะคะ Crème de la Mer อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าอีกหนึ่งลายที่ค่อนข้างจะใช้แล้วชอบจริงๆ ก็จะเป็นตัว The Cleansing Foam ตัวนี้เลยนะคะ ก่อนที่รักจะไปซื้อขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยรักใช้ของแถมมาก่อนแล้วรักรู้สึกว่ารักชอบนะคะ ยังมีติดอยู่นิดหน่อยแต่แบบสภาพไม่ได้จริงๆอะทุกคน อันนี้คือมันหมดแล้วนะคะ ก็ให้อภัยด้วย รักชอบความเนื้อโฟมของเขาอะละเอียดมากทำให้เวลาแบบสัมผัสกับผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกนุ่ นุ่มผิวอะมือไม่ค่อยสัมผัสกับผิวดีอะแล้วก็ยังรู้สึกว่าหลังจากล้างหน้าเสร็จเนี่ยหนึ่งผิวไม่แห้งตึงและยังรู้สึกสะอาด เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมว่าหลังจากที่ล้างหน้าบางทีผิวมันเหมือนล้างไม่สะอาดรักชอบความแบบรู้สึกว่ารูขุมขนสะอาด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่แห้งตึงอะตัวนี้สามารถทำได้ค่ะสำหรับใครที่มีงบประมาณหน่อยแล้วก็แนะนำเลย ส่วนผสมหลักๆแน่นอนของ La Mer นะคะเขาก็จะมี Miracle Broth นะคะที่เป็นสารสกัดจากแบบสาหร่ายทะเลเนาะถ้าใครที่ไม่แพ้ก็ลองดูนะคะรักรู้สึกว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ใช้แล้วก็ดีแล้วรักใช้จนหมดเกลี้ยงเลยค่ะสำหรับราคานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นขวดที่เท่าไหร่ใช้หมดแล้วหมดอีกแล้วก็ยังซื้อซ้ำนะคะเพราะรักรู้สึกว่ามันเป็นตัวกำจัดรอยต่างๆ ได้ดีมาก พวกรอยดำรอยแดง รอยที่เกิดจากการเราแกะสิวอะไรอย่างนี้นะคะ Kiehl's Clearly Corrective Dark Spot Solution ที่เป็นตัวดังมากๆ แล้วก็ขายดีของเขาเองค่ะ หัว drop แบบนี้นะคะ ตัวเซรั่มของเขาเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ เนื้อของเขาคือจะเป็นใสๆ เกลี่ยง่ายมากๆ แป๊บเดียวเขาก็คือจะแบบแห้งซึมลงไปที่ผิวเลยนะคะ ชอบมากๆเลยสำหรับใครที่มีปัญหาว่าชอบมือบอนแกะสิว หรือไปทะเลมารู้สึกว่าผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวไม่กระจ่างใส สามารถใช้น้องคนนี้ได้เลยนะคะ เขามีส่วนผสมของ Activated C นะคะ ประกอบกับ Salicylic Acid ทั้ง สอง ตัวนี้นะคะ ก็จะผนึกกำลังช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยทางแบรนด์เขาเคลมเลยว่าจะทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนใน สอง สัปดาห์เลยนะคะ รักรู้สึกว่ารักใช้แล้วได้ผลแล้วก็ใช้มาหลายขวดแล้วนะคะ เลิศมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวต่อมาอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่รักชอบแล้วก็แบบหมดขวดแรกแล้วก็มีเติมสต็อกเลยขวดที่สองนะคะ อยู่ในเกะนะคะ ไม่เหลือเลย Fyne บี เอช เอ Clarifying Serum นะคะสำหรับใครที่กลัวการผลัดเซลล์ผิว กลัว บี เอช เอ ตอนแรกอะแล้วก็ไม่กล้าใช้ แต่ว่าดูจากรีวิวแล้วตัวนี้ดังมากของ Fyne เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกเลยนะคะ ที่สามารถเข้าไปขายใน Sephora ได้ ตอนแรกเราก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็ไป search ดูว่าเออสำหรับแบรนด์ Fyne เนี่ยมันมีตัวไหนที่น่าสนใจแล้วก็น่าลองบ้าง รักลองไปอยู่ สี่ ตัว มีตัว บี เอช เอ Hyaluron Serum in Cream แล้วก็มี Sunscreen ด้วยนะคะ เป็นกันแดด ชอบหมดเลย แต่อีก สอง ตัวนั้นอะมันเป็นขวดใหญ่ มันยังไม่หมด ขอย้ำนิดนึงว่าเขาเป็น บี เอช เอ จากธรรมชาติและค่อยๆ ผลัดเซลล์ผิวโดยไม่ทำให้หน้าแห้งหน้าลอก แล้วก็รู้สึกว่าผิวบาง ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เขาค่อนข้างจะอ่อนโยน โดยส่วนตัวแล้วใช้ทุกวันเลยตอนก่อนนอนนะคะ รู้สึกว่าผิวเนี่ยจากที่เคยมี สิวผดบ้าง บริเวณคางบริเวณหน้าผากบ้าง รู้สึกว่าสิวผดหายไปกว่าประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ มันก็จะเหลือนิดหน่อยแหละ แต่รู้สึกว่าพอใช้แล้วอ่ะ มันได้ผลจริงๆ ผิวเรียบเนียนขึ้น ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากเกิดสิวอุดตัน อยากมีสีผิวเรียบเนียน แล้วก็อยากใช้ บี เอช เอ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ไฟแบรนด์ไทยนะคะ ราคาดีด้วย สามสิบ มิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะพูดถึงในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใส ก็ขาดตัวนี้ไม่ได้เลย ตัวนี้เป็นเซรั่มที่เข้มข้นมาก แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใส ผิว glow แล้วก็สวยดูเป็นธรรมชาติค่ะ ตัวนี้จากแบรนด์ Giorgio Armani นะคะ Crema Bianca ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ Supreme Brightening Concentrate นะคะตะกี้แอบบีบมาเหลือหยดสุดท้ายเลยนะ ลักษณะเนื้อเขาก็คือจะค่อนข้างเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาทาเนี่ยมันจะ glow glow แล้วก็แบบซึมลงผิวแบบนี้ กลิ่นเนี่ยหอมพูดดีมากๆ ดีมากให้ให้ดมให้ดม กลิ่นดีมากดีแบบดีมากๆ Giorgio Armani เนี่ยเขาก็จะแบ่งสกินแคร์เป็นหลายๆลายเนาะ ซึ่งลายนี้เนี่ยจะเป็นลายผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะพรีเมียม ingredient ต่างๆของเขาก็คือจัดเต็มมากๆ คือเขาอะเน้นหลักๆจะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใส แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความเป็นแบบพรีเมียมขึ้นไปอีกนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยแห่งวัยต่างๆ จะทำให้ผิวกระชับมากยิ่งขึ้น ผิวดูเด็กลงด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือราคาแรงนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่มีงบประมาณอยู่ในใจอยู่แล้ว อยากลงทุนเกี่ยวกับสกินแคร์ อันนี้ก็คือแนะนำนะคะ สามสิบ มิลลิลิตร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ คุณก็จะได้รับประสบการณ์ในการใช้ครีมแพง แล้วก็รู้สึกว่าผิวหน้ามันมีความแบบอุ้ยฟูสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือใช้หมดเกลี้ยง แต่ว่าถ้าจะซื้อเพิ่มก็คง เก็บเงินอีกสักแป๊บหนึ่งทำใจอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ อีกตัวหนึ่งที่รักเริ่มใช้พร้อมกัน และมันหมดพร้อมกันเลยค่ะ Giorgio Armani Crema Nera Extreme Supreme Reviving Serum ตะกี้เนี่ยขวดเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้ช่วยเรื่องกระจ่างใสแล้วก็ริ้วรอย อันนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยเป็นหลักเลยค่ะ เป็นเซรั่มที่ทางแบรนด์เขาเคลมมาเลยนะคะ ว่าจะสามารถลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ผิวหย่อนคล้อยได้ภายใน เจ็ด วันค่ะ เป็นเซรั่มตัวเด็ดที่ทำให้ผิวยกกระชับผิวเต่งตึงมากๆ หลังจากใช้ก็คือผิวฟูดีมาก อันนี้จะลองบีบให้ดูได้ยินเสียงว่ามันจะหมดแล้ว เดี๋ยวจะลองเกลี่ยให้ดูนะคะ เนี่ยแล้วก็เนื้อค่อนข้างจะแบบหนึบนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเข้มข้นมาก อันนี้ สามสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ และแน่นอนเราใช้พร้อมกัน หมดพร้อมกันเลยจ้า <laughs> ก็เดี๋ยวไปขอเก็บเงินก่อนนะคะ ว่าในเรื่องของเซรั่มไปแล้วทั้งความกระจ่างใส ทั้งริ้วรอย มีเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่เป็น pre serum ที่สามารถใช้แทนเซรั่มก็ได้ หรือใช้เป็น pre serum ก็ได้ในการช่วยทำให้ผิวเนี่ยฟื้นฟูได้เร็วมากยิ่งขึ้น ช่วยในเรื่องของ skin cell นะคะ แน่นอนตัวนี้คือ Guerlain นั่นเองนะคะ ที่คุณแพรวาทานิกาใช้ ดิฉันก็ซื้อมาตั้งแต่ช่วงนั้นนะคะ ที่คุณแพรเขาทำคลิปวิดีโอเนาะ เอาจริงๆแล้วว่าอันเนี้ยเป็นขวดแรกที่หมดเหมือนกัน แต่ถามว่าจะซื้อซ้ำไหมซื้อซ้ำแน่นอน เพราะเราชอบที่มันไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเลยทั้งๆที่เขาเป็น oil นะคะ ตัวนี้คือ Advanced Youth Watery Oil นอกจากเซรั่มเนื้อน้ำแล้วนะคะ ข้างในเนี่ยเขาจะมีเม็ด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 แคปซูล เวลาเราใช้เนี่ยเม็ดแคปซูลอะเราก็จะถูไปกับผิวแล้วมันก็จะแตกตัวค่ะ แล้วมันก็จะผสมเซรั่มสดเข้าไปในผิวนะคะ เขาไหลเร็วมาก ดูดิ มันไม่มีความแบบเหนียวเหมือน oil เลยนะ มันเป็น watery oil อะทุกคนสบายผิวมาก มันช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเซลล์ผิวให้เติบโตภายใน แปด ชั่วโมงเลย ทาก่อนนอนแล้วหลับตื่นขึ้นมาผิวก็จะอิ่มฟู แล้วก็มีการแบบเออฟื้นฟูผิวด้วยตัวเองได้อย่างดีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่อยากมีเซรั่มดีๆใช้นะคะ ตัวนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร ราคา หกพันสิบ บาท แต่ข้อควรระวังนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบสกินแคร์ที่มีกลิ่นค่อนข้างจะแรงอะ่ะ อันนี้เนี่ยเป็นสกินแคร์ตัวแรกที่รักพูดได้เต็มปากเลยว่ากลิ่นเขาแรงมาก เหมือนทาน้ำหอมบนหน้าเลยอะทุกคน รักอยากให้ไปลองดมกลิ่นสัมผัส texture กันที่เคาน์เตอร์ของเขาก่อนนะคะในห้าง แต่ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีค่ะ กำลังจะขึ้นขวดที่สองแหละชอบมาก ต่อมาในเรื่องของสกินแคร์รอบดวงตาค่ะ อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นแบรนด์โปรดแบรนด์ลูกรักของรักเองนะคะ นั่นก็คือ Estee Lauder Advanced Night Repair Eye Supercharged Complex เหตุผลที่จะซื้อซ้ำตัวนี้แน่นอนนะคะ อย่างแรกเลยคือราคานะคะ เรารู้สึกว่าสมเหตุสมผลนะ สิบห้ามิลลิลิตร สามพันห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับครีมใต้ตาของ counter brand ที่รักใช้โดยปกติเนาะ ก็จะมีตัว La Mer นะ ที่ใช้แล้วชอบอีกตัวนึง แต่อันนั้นเนี่ยซื้อซ้ำแต่ว่าอาจจะตัดสินใจช้านิดนึง แต่ตัวนี้เนี่ยคือหมดแล้วซื้อซ้ำแบบอย่างรวดเร็วนะคะ สิ่งที่ทำให้ชอบแล้วก็แตกต่างจาก eye cream ที่ใช้โดยปกติทั่วไป texture เนื้อเขาอะเวลาทาไปที่ใต้ตา จากเนื้อครีมอะมันจะเปลี่ยนเป็น powder อะแล้วมันไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะใต้ตาเลยนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าริ้วรอยใต้ตาเส้นเล็กๆอะมันมีความจางลงเยอะมาก รอยดำก็ช่วยค่อนข้างที่จะดีนะคะ ใช้ดีแล้วก็ตอบโจทย์ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆถ้าใครอยากหา eye cream ดีๆ ลองไปดูนะคะของ Estee Lauder สูตรนี้ อีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะเซอร์ไพรส์มากว่ารักอุ้ยเอามาอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ได้ยังไงนะคะ แต่อยากจะบอกว่ามันใช้ดีมาก แล้วก็รักจิกมาจากของพี่ไปอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าพี่ไปอ่ะคือเขาจะใช้ตัวเซ็ตผมอะไรเงี้ยของ Gatsby อยู่แล้วนะคะ ไปแอบจุ๊บมานะคะ อันนี้คือใช้แล้วมันดีมาก ปกติแบรนด์อื่นอ่ะ คือมันจะมีกลิ่นที่แบบเหมือนผู้ชายผู้ชายอ่ะ แต่สำหรับอันนี้มีกลิ่นเล็กๆ แต่มันไม่ใช่เป็นกลิ่นแบบผู้ชายอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง สเปรย์ของเขาเนี่ยมันอยู่ทนนานแบบหลังไปอีเวนต์อะไรเสร็จกลับมาผมก็ยังเป็นทรงเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามรักใน ไอ จี เงี้ย เวลารักไปออกอีเวนต์เราจะชอบทำทรงผมทรงนี้ แล้วก็มวยผมข้างหลังเป็นทรงแบบออกงานอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้สเปรย์บ่อยมาก เพราะว่ารักเป็นคนที่มีลูกผมค่อนข้างจะเยอะนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือใช้ดีมาก ตัวนี้ชื่อว่า Gatsby Super Hard Set and Keep Spray นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ราคาดีด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ลดมากสูตรนี้ ต่อมาค่ะเรื่องกันแดดนะคะ กันแดดเนี่ยเราต้องทาทุกวันอยู่แล้วถึงแม้ในวันที่เราจะไม่ได้แต่งหน้าก็ตามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีทั้งแสงหน้าจอมือถือแสงทีวี แสงไฟต่างๆในบ้านอะไรเงี้ย ก็เป็นตัวการสำคัญมากๆที่ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ยิ่งอายุเยอะมันจะเกิดริ้วรอยได้ง่าย ถ้าเราไม่ทากันแดดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญกับกันแดดมาก กันแดดเนี่ยเอาจริงๆแล้วรักใช้หลายยี่ห้อแล้วก็ปะปนกันเยอะมาก แต่มีตัวหนึ่งที่ใช้หมดแล้วบอกเลยค่ะเลยว่าจะซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่ามันชอบมาก มัน prep ผิวได้ดีมาก แล้วยิ่งเวลาก่อนที่เราจะแต่งหน้าเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเป็น base makeup ได้ดีสุดๆเลยค่ะ Charlotte Tilbury Invisible ยู วี Flawless Poreless Primer เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกเลย มันจะเป็นสีเนื้อที่ไม่มีสีเลยค่ะทุกคน งงปะ มันเหมือนจะเป็นสีเนื้อใช่ปะ แล้วบางคนอ่ะไม่ชอบกันแดดที่มีสี แต่อยากจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นสีเนื้อที่พอเกลี่ยแล้วมันไม่มีสีค่ะ เนี่ยมันซึมไปกับผิวเลย แล้วมันก็เคลือบผิวดีมาก เห็นแบบนี้นะคะ ไม่ทำให้ผิวเหนอะหนะเลย ยิ่งเราทาก่อนที่เราจะแต่งหน้า เราจะบอกว่า makeup ติดผิวดีมาก และระหว่างวันเนี่ยไม่เป็นคราบเลย เหมือนกับใส่ฟิลเตอร์ให้ผิวเลยค่ะ อันนี้เนี่ย สามสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แอบแพงอะแต่ว่ามันชอบมากเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสไปลองที่ Charlotte Tilbury นะ ไปลองเนื้อได้เลย คือเนื้อเขาแบบดีมากจริงๆ และตัวสุดท้ายนะคะ เรื่องคิ้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก เป็นมงกุฎของหน้า ความจริงดินสอเขียนคิ้วที่รักใช้แล้วมันหมดไปเนี่ย มันเยอะมาก แล้วก็มีหลายแบรนด์ด้วย แต่ว่ามีหนึ่งแบรนด์ที่รักใช้แล้วรู้สึกว่า เอ้ย ราคามันดี และคุณภาพเขาอะแบบโอเคมากเลย ถ้าเทียบกับราคานะคะ เป็นแบรนด์ไทยนะคะ ชื่อว่า Charmiss ค่ะ Brookie Brow Slim Pencil นะคะ สีที่รักใช้คือเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ Brown Sugar ความจริงด้านนี้มันจะมีฝาด้วยนะทุกคนแต่ว่ารักทำหายก็ใช้ดีมาก ใช้ดีจนรักหมุนออกมาแล้วมันไม่มีอะไรออกมาแล้วอะเพราะว่ามันหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เป็นหัวดินสอที่เล็กมาก แล้วก็กันน้ำด้วย ทำให้ระหว่างวันเนี่ยเวลาเราเขียนคิ้วเนี่ยคิ้วไม่หลุด คิ้วไม่แหว่ง คิ้วไม่หายนะคะ อันนี้ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เป็น waterproof ด้วยนะคะ แนะนำมากๆเลย ราคาดีมาก แล้วดูในเน็ตนะ มีตั้งแต่ ห้าสิบเก้า จนไปถึง เก้าสิบเก้า ก็เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ ชอบมากเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น Empty ในเวอร์ชันของรักนั่นเองนะคะ มี makeup ประปรายนะคะ เอาจริงๆแล้วว่า makeup มันหมดยากมากอะทุกคน แต่สำหรับสกินแคร์เนี่ยมันใช้แล้วก็พอเริ่มพร้อมๆกันอะมันดันหมดพร้อมๆกัน แล้วก็เลยรวบรวมมาไว้ในคลิปนี้แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากดูคลิปแนวๆนี้อีก หรืออยากให้เป็นผลิตภัณฑ์อะไร ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครที่ชอบคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอค่ะ โอเค วันนี้รักลาแค่นี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิป บ๊ายบาย